โอเคนะครับอันนี้เราก็จะเป็นวิดีโอที่ 8 นะ เป็นวิดีโอที่ 8 จบแล้วนะจนจะประกอบเสร็จแล้ว วิดีโอที่ 8 ของครู นะครับ ครูก็จะเอาแกนมาใส่ แล้วก็เอาสกรูมาใส่นะครับ แล้วก็จะเอาตัวด้านล่างมาใส่ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยใส่สปริง สปริงเรายังไม่ได้เขียนนะครับ เราจะเอามาทีหลังนะครับ อ่ะ โอเคครับ insert component โอเคนะครับ insert component โอเค เมาส์ครูเริ่มไปแล้ว browse เอาก้านมา open โอเค วาง โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเค คราวนี้จะสวมยังไงก้านลงไปตรงนี้ เราก็ไปที่ mate mate นะครับ mate สวมอัดนะครับ ตรงนี้เราใช้สวมอัดนะครับ mate ผิวของก้านนี้ นะครับ กับผิวของรู นะครับ ร่วมศูนย์กลางโอเคครับ โอเคนะครับ isometric ดึงขึ้นไปนิดนึง โอเคครับ mate ต่อครับ ผิวนะของลูกเบี้ยวตรงนี้ กับผิวตรงนี้ให้สัมผัสกันนะครับ ให้ tangent กันนะครับ เพราะเราสวมอัดผิวก็จะ tangent กัน โอเคนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะใส่อะไรครับ ไอ้ลูกกลมๆตรงนี้มือจับตรงนี้เราจะใส่ที่หลังนะครับ โอเคนะ โอเคเราได้แล้วคราวมา เราจะเอาอะไรมาใส่ครับ เราจะเอาน็อตมาใส่ เอา pin มาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ insert component ครับ เอาอะไรมาครับ browse เอาอะไรครับ เอา pin M5 นะครับไอ้ pin 5 มิลโทษที pin 5 มิล นะครับ pin 5 มิลยาว 10 มิล มาวาง โอเคนะครับ pin มีกี่ตัว 1 2 3 4เอาสกรูมาเลยครับ browse สกรู M อะไรครับ สกรู M5 ยาว 16 นะครับ เอามาวางตรงนี้เลย โอเค โอเคนะครับคราวนี้เราดูครับ เราก็ mate ครับ นะครับ ก่อนจะ mate โทษทีก่อนจะ mate ออกไปก่อนนะครับ กดปุ่ม ESC ก่อนจะ mate เราดูซิว่า pin เราใช้กี่ตัว pin เรา1 2 3 4 ตัวนะครับ เราก็กด control ค้าง เอาเมาส์ไปชี้แล้วคลิกเมาส์ซ้ายค้างแล้วลากแล้วปล่อย 1 ตัวแล้วนะครับ เมาส์ซ้ายค้างแล้วลากแล้วปล่อย 3 แล้วเมาส์ซ้ายค้างแล้วลากแล้วปล่อย โอเคนะ โอเค 1 2 3 4 โอเคนะครับ อันนี้กี่ตัวครับ 1 2 ทำยังไงครับ กด control ค้าง เมาส์ซ้าย ชี้กดค้าง แล้วลากแล้วปล่อย โอเคนะครับ โอเคครับ เริ่มนะครับ mate ครับ mate เราจะได้เปิด mate ทีเดียวไม่ต้องปิดปิดเปิดเปิด mate นะครับ โอเคครับ isometric ครับ โอเคขยาย อันไหนก็ได้นะครับผิวทรงกระบอก กับผิวทรงกระบอกนี้ อุโทษทีครับ อันดูกลับไป โอเคครูทำผิดนะครับผิวทรงกระบอกนี้กับผิวทรงกระบอกนี้ โอเคร่วมศูนย์กันถูกต้อง โอเคนะครับเรามาดู นะเราจะอัดลงไปเท่าไหร่อันนี้เรามาดูต่อเรามาดูต่อ นะครับเรามาดูต่อว่า แบบเรา พินเราเท่าไหร่ครับ10นะครับเรามาดูแบบ เพราะฉะนั้นทุกคนนะต้องมาสังเกตแบบ นะครับ โอเคนะครับเสื้อเราเท่าไหร่ครับเสื้อเราตรงนี้ เท่าไหร่ครับเราดูที่เสื้อเราหนา13เห็นไหมครับพิน5มิลเรา H7 นะครับพิมพ์ทรงกระบอกสวมอัด5มิล นะครับหนา13อัดกับตัวไหน เราไปเปิดดูครับอัดกับตัวไหนครับอัดกับตัวรางด้านข้าง โอเคเราเปิดรางด้านข้างมาโอเคนะครับรางด้านข้างเราต้องอัดกับตรงนี้ลงไป นะครับรางตรงนี้ เท่าไหร่ครับ6ถูกไหมครับ6นะครับ13กับ6เป็นเท่าไหร่ครับเป็น19ถูกไหมครูเปิดตรงนี้อีกทีหนึ่งเมื่อกี้6อันนี้เท่าไหร่ครับ เร็ว13โอเคนะครับเปิดอีกทีหนึ่งโอเค13 13โอเคนะครับพินตรงนี้หนาเท่าไหร่ครับ หนา6ใช่ไหม6ใช่ไหมไม่ใช่หนา10เห็นไหมครับพินตรงนี้10เพราะชิ้นนี้เป็นชิ้นใหญ่นะครับ10 10กับ13เป็นเท่าไหร่ครับ10กับ13เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น23ถูกไหมครับ แต่พินเราผิด พินเราแค่10โอเคนะครับเดี๋ยวครูจะไปสอนวิธีแก้เราโอเคนะครับครูใส่ไปแล้วครูก็บอกว่าผิวของพินอันนี้ โอ้โทษทีนะครับ โอเค โอเคนะวิธีการก็คือถ้าผิดก็เมาส์ขวา delete ไป โอเคนะครับ โอเคนะครับครูจะเมทแล้วนะ ครูจะเมทตรงนี้ให้เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับครู undo กลับไปอีกทีสิ โอเคนะครับต้อง undo โอเคนะครับพินอยู่นี่โอเคเข้าไปโอเคนะครับครูก็จะเมทว่า ผิวตรงนี้ โอเคกับผิวนี้ต้องเสมอกัน โอเคนะครับ โอเค ต่อมาครับจริงๆแล้วพอเรามันเสมอกันปุ๊บพินเราสูง10มิลถูกไหมถูกไหม พินเราสูง10มิลเพราะนั้นงานจริงๆของเราเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ10บวกกับ13ก็เป็น23เดี๋ยวเราต้องไปแก้พินนะครับเดี๋ยวครูจะมีวิธีแก้นะครับเอาง่ายๆโอเคครับ ต่อมานะครับ ผิว กับผิวร่วมศูนย์ โอเคครับคือหมายถูกออก ผิว กับผิวพิน นะครับ coincident กันโอเค ผิว กับผิว โอเคร่วมศูนย์ โอเคนะครับ ผิวด้านหน้ากับผิวของ พิน coincident กันก็คือเสมอกันนะครับโอเค โอเคต่อมาครับ ผิว กับผิว โอเค coincident กันร่วมศูนย์กันนะครับต่อมาครับ ผิวนี้กับผิวนี้ coincident กันก็คือเสมอกันนะครับก็เป็นอันว่าเรา พินเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมา เกลียวบ้างนะครับเราก็ไปที่ผิวเห็นไหมครับเราจะใช้คำสั่งร่วมศูนย์เยอะมาก เห็นไหมครับ flip กับทิศทาง คือหมายถูก นะครับแต่มันไปไหนละเราก็ลองบิดดูโอ้มันมาอยู่ข้างหลังเลยเราก็ดันมันออกมา โอเคแล้วเราก็เมตต่อครับ ผิวบ่าใน กับผิวบ่าของหัวน็อต โอเคนะครับ โอเค โอเคนะครับ โอเคครับต่อมาครับผิว ของน็อตตัวนี้กับผิว ร่วมศูนย์กัน โอเค flip direction โอเค โอเคนะครับดึงมันออกมา บิด ขยายใหญ่ๆ ผิวของบ่าหัวสกรู บิด กับผิวของบ่ารู coincident กันโอเคนะครับ โอเคเนาะ ก็เป็นเอาว่า โอเค เป็นว่าเราเป็นไงครับทุกคนดูเราเมทสมบูรณ์หมดแล้วนะ มีหัวน็อตยื่นออกมานิดๆนะครับโอเคนะครับ นะโอเคไหมครับสกรู นะเดี๋ยวเราอาจจะไปแก้แบบนะครับไปแก้แบบตรงนี้สั้นไปใช่ไหมเราจะแก้ที่พิน โอเคนะครับเอาประกอบตรงนี้ก่อน เสร็จเรียบร้อยเราก็เอา insert component โอเคนะครับ insert component โอเค insert component เอาแกนเกลียวที่อยู่ด้านล่างก็คือ M5 คูณ27นะครับ Open ขึ้นมา โอเค มาวางเดี๋ยวเราจะแก้ไฟล์งานทีหลัง นะครับแล้วก็ไปที่เมทเห็นไหมครับเอาทีละตัว นะครับเมทผิวของทรงกระบอกอันนี้ กับผิวของทรงกระบอกอันนี้ โอเคนะ flip direction นะครับหมายถูกออก โอเค เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ สวมลงไปแล้วก็ไปไขเกลียว โอเคนะครับ เห็นยังครับ ครูจะทำให้พวกเราดู โอเคนะครับเราก็จะไขเข้าไปประมาณนี้ ให้เสมอบ่าตรงนี้ นะครับบ่านี้เสมอกับบ่าที่อยู่ในรู โอเคไหมครับ บ่านะครับ เกลียวบ่าตัวเกลียวตรงนี้ นะครับเสมอกับบ่าของเกลียวอันนี้ ครูก็เมทเลยครับบ่านี้ โอเคนะตามแบบ บิด กับบ่าเกลียวอันนี้ เสมอกันนะครับ โอเค โอเคนะครับบิดดูเสมอไหม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะผ่าดูว่ามีอะไรผิดพลาดไหม เดี๋ยวเราจะใส่สปริงตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับโอเคเครื่องหมายถูกออกไปก่อน นะครับวิดีโอนี้ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับอย่าเพิ่งงงนะครับอย่าเพิ่งงง โอเคดูหลายๆรอบนะครับ นะวิดีโอที่8เนี่ยมันซับซ้อนนิดหนึ่งจะมี พินผิดนะพินของครูทำเอาไว้10 มิล แต่จริงๆแล้วมันต้องเท่าไหร่23นะครับเดี๋ยวเราจะแก้เราก็จะเรียนรู้วิธีการแก้ด้วยนะครับจะซับซ้อนจะยาวนิดนึงแต่ค่อยๆไล่ไปทีละ step นะครับโอเคเดี๋ยวเราเจอกันไปวิดีโอที่9นะ ก็น่าจะเสร็จแล้วโอเคครับ